สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันในช่องอีสานลี้กิน ชาแนลเนาะค่ะมื้อนี้ตุ๊กตากะสิพามาหลีกินแกงยอดพร้าวเด้อค่ะเด้อไข่มดแดงลวกผักเครื่องเคียงของเฮานะคะก็สิมีผักหนอกเนาะค่ะเนาะหรือใบบัวบกนะคะพี่น้องแล้วก็ผักกะแยงนะคะมีของหวานพร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้ ข้าวพร้อมจ้ะ ก่อนสิไปกินนะคะตุ๊กตาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอีสานลี้กิน ชาแนลนี่เด้อค่ะพี่น้องมาบาดค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ไปกินกันเลยบาด ทำเลยจ้ะ แกงยอดพร้าวเด้อพี่น้องเด้ออ่อนๆที่แหละ คล้ายๆแกงหน่อไม้นะคะแต่ว่าอ่อนกว่า มันจะละลายในปากเลยพี่น้องอย่างนั้น เล็บตุ๊กตาถือมึกเด้อพี่น้องเด้อ มึกอัน ทีมงานนะ ให้ได้ใส่ซ้อนเด้อ แซ่บแฮงพี่น้อง หอมจ้ะ บ่ได้แกงใส่เด้อพี่น้องแต่ว่าเอามากินกับแบบ แซ่บแฮงพี่น้องแซ่บ แกงยอดพร้าวจ้ะ แซ่บกว่าแกงหน่อไม้อยู่เด้อพี่น้องตุ๊กตาว่า มื้อนี้กินแต่อาหารชั้นสูงพี่น้อง กินปลายบักพร้าว ก็กิน กินไข่มดแดงก็กิน มันจะแนวแซ่บๆมันจะอาหารชั้นสูงมื้อนี้ แซ่บแฮงเลยพี่น้อง ผักอัน กูตามมาก หยาบๆ เจ้าแซ่บ แกงใส่ใบผักบัวด้วยจ้ะ มุ้ยผักหวานนี่ หาผักบ่ได้จ้ะ เบิดถาดเลยพี่น้อง คาวเดียว คืออยาก นะพี่น้อง คำใหญ่ๆ จ้ะ ตุ๊กตาสิต้นให้มันเบิดก่อน ข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง หากินแต่ไข่มดแดงให้เดียว <laughs> เนี่ยมันแซ่บนะพี่น้อง ไข่มดแดงนี่สามารถเฮ็ดได้หลากหลายเมนูเลยพี่น้อง ต้มยำทำแกงได้เบิดจ้ะ มีโปรตีนสูงพร้อม หากินได้ยาก คันบ่แม่นยามมันหากินบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าคันบ่แม่นยามมัน มันจะมีแต่ไข่ลีบนะจ๊ะ ไข่ผากนั่นล่ะ กับมันสิมีแต่แม่มันน่ะ ในช่วงนี้ ช่วงฤดูฝนเนาะจ้ะเนาะ มันถืกฝนมันก็จะไข่ต่งเนาะจ้ะ จักหน่อยก็สิเป็นแม่เป้งบาด แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ของหวานพี่น้อง เชื่อมเองเลยพี่น้อง ตุ๊กตาเฮ็ดตอนงามบ่ ตุ๊กตาให้เบิ่งอีกก่อน เฮ็ดเองเลยพี่น้อง แซ่บหลาย ตอนแบบแข็ง จับเอาดอกเนาะ มันสินะ เสียดาย ใส่แต่น้ำตาลเชื่อมนะพี่น้อง บ่ได้ใส่กะทิ บ่อยากกะทิมื้อ แซ่บเบิดทุกอย่าง เอาละจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดผู้ใดมักคลิปนี้ ตุ๊กตาก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องอีสานลี้กิน ชาแนลด้วยค่ะพี่น้อง ตุ๊กตาก็ขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณค่ะ